Area Football พื้นที่นี้มีแต่ฟุตบอล
ครับวันนี้เรามี สิบ อันดับลูกยิงประตูสุดสวยของ ซี อาร์ เซเว่น โรนัลโด
หวย เก้าห้าสอง ดอท คอม เล่นง่าย จ่ายเยอะที่สุดเพิ่มเพื่อนด้านล่างได้เลย
เริ่มกันที่อันดับ สิบ ครับโรนัลโดโอ้โหซัดด้วยซ้ายนะครับปาดเข้ามาครับโอ้โหโรนัลโดต้องเรียกเพื่อนๆมาดีใจกันหน่อยครับเราดูท่าดีใจเป็นเอกลักษณ์ครับของ ซี อาร์ เซเว่น ครับคริสเตียโน่ โรนัลโดครับลูกยิงอันดับที่ สิบ ครับเพื่อนปาดมาให้ครับเราซัดด้วยซ้ายทันทีนะครับโอ้โหดูครับ ชิงเหลี่ยมยิงได้ก่อนด้วยนะครับ นะฮะกองหลังเข้าไม่ทัน ส่วนอันดับที่เก้าครับเจอกับโรม่าโรนัลโดกระชากมาในกรอบเขตโทษทางฝั่งซ้ายมุมไม่มีนะครับแต่ว่าโรนัลโดยิงได้ครับโอ้โหอันดับเก้า แล้วก็ต้องดีใจแบบนี้หน่อยครับนี่โรนัลโดเท้าเอวเลยครับโอ้โหต้องมาดีใจกับโรนัลโดหน่อยครับโอ้โห ความยอดเยี่ยมครับนี่ฮะมาคนเดียวหน้ากรอบเขตโทษทางฝั่งซ้ายมุมมาปิดหมดแล้วนะครับแต่ว่ายิงเข้าไปได้ยังไงครับโอ้โหลูกนี้ยิงเสาไกลด้วยนะครับ เป็นความยอดเยี่ยมของโรนัลโดนะครับหมดสิทธิ์ที่จะเซฟเลยนะครับจังหวะนี้ คือจริงๆก็ทำดีหมดแล้วนะครับ โอ้โห ส่วนอันดับที่แปดครับเจอกับอินเตอร์มิลานครับดูโรนัลโดชิ่งมาแล้วเจอต่อส้นกลับมาแล้วโรนัลโดซัดครับโอ้โห อย่างสวยอย่างเหนือนะครับเริ่มจากโรนัลโดครับแล้วก็จบที่โรนัลโดครับลูกยิงสุดสวยอันดับที่แปดครับโรนัลโดกับยูเวนตุสครับอ่าใครบอกว่าหมดน้ำยาดูซะก่อนครับโรนัลโดซัดได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับไม่ได้แค่ว่ารอเพื่อนส่งมายิงนะครับนี่โรนัลโดโอ้โหเฉียดเสาเข้าไปเลยหมดสิทธิ์ครับผู้รักษาประตูยืนมองครับถนัดเท้าขวาแต่ยิงเท้าซ้ายหลายประตูแล้วครับโรนัลโดในสีเสื้อของยูเวนตุสนะฮะ เป็นความครบเครื่องนะครับ เจอกับแมนยูครับนี่โรนัลโด ยิงแต่ก็นะดีใจได้ไม่มากนะครับดูวิ่งมาสะบัดตามน้ำเลยนะครับโรนัลโดครับ โอ้โห เจอทีมเก่านะฮะ ไม่ต้องเซฟกันเลยครับลูกนี้หมดสิทธิ์เซฟเลยนะครับส่วนอันดับเจ็ดครับอีกแล้วครับนี่โอ้ชอบครับเปิดมาแล้ววิ่งยิงเลยครับโอ้โหดูครับอือหือแล้วเจอโบโลญญาครับอันดับหกครับเลาะเลาะมาหนีมาแล้วซัดลูกนี้มุมแคบนะครับโอ้ใครจะคิดครับว่าจะยิงเสียบเสาแรกนะครับโอ้โหมุมแคบมากๆครับโรนัลโด ดูสะใจมากครับกับการยิงประตูนี้ในอันดับที่หกนะครับหนีมาได้หนึ่งคนนะครับล้มไม่เป็นท่าเลยนะคนสองก็สไลด์ไม่อยู่นะครับ สับเข้าขวานะครับอัดเต็มหลังเท้าบอลไซด์เบียดเข้าเสาแรกนะครับ ประตูก็ล้มไม่ทันนะฮะดูพยายามจะเก็บกวาดแล้วครับแต่ว่าโรนัลโดนั้นเร็วกว่าอันดับห้าครับเจอกับซามโดเรียครับดูโอ้โหโดดโอ้โหอย่างกับซูเปอร์แมนนะครับ ว่ากันว่าคือคนที่โดดแล้วก็ค้างตัวบนอากาศได้นานที่สุดนะครับในโลกฟุตบอลนะครับสำหรับโรนัลโดโดดสูงมากค้างตัวนานกว่าชาวบ้านครับคือคนอื่นหล่นแล้วแต่ว่าโรนัลโดยังไม่หล่นนะครับอันดับสี่ครับฟรีคิกใส่โตริโน ใครบอกว่าหมดน้ำยาเรื่องการยิงฟรีคิกครับโรนัลโดก็จัดให้ครับนี่ฮะ ซัดโค้งเข้าไปเลยนะครับโอ้โรนัลโดครับดูจากมุมนี้ทั้งเร็วทั้งแรงนะฮะระยะยี่สิบสองหลาครับโรนัลโดก็จัดให้ส่วนลูกยิงอันดับสามของโรนัลโดครับซัดนอกกรอบเขตโทษเจอลียงนะครับมาดูแล้วกันครับโรนัลโดเลี้ยงมาแล้วอัดด้วยซ้ายครับหน้ากรอบเขตโทษทางขวานะครับ เลาะเข้ามาแล้วก็ซัดเลยครับลูกนี้ โอ้โหเฉียบเลยครับส่วนอันดับสองของโรนัลโดครับกับเจนัวเนี่ยลากเข้ามาตรงกลางครับ เป็นยังไงครับคนอายุสามสิบห้าไปแล้วเนี่ยฮะโอ้โหโรนัลโดดูซะก่อนนะครับ ส่วนอันดับสองเนี่ยนะฮะก็อย่างที่บอกครับเนี่ยกองหลังสี่คนมัวแต่ล้อมล้อมอยู่ครับไม่มีตัวเข้าครับโรนัลโดก็ซัดเลยครับแม่แบบนี้เล่นสบายครับโยกเข้าในซัดด้วยหลังเท้านะฮะ อย่าถอยครับ แม่ตามสเต็ปถอยเห็นว่าไกลครับแต่ว่าโอ้โรนัลโดนั้นเท้าหนักอยู่แล้วนะครับยิงไกลเป็นว่าเล่นครับ ส่วนอันดับหนึ่งครับเจอกับเอมโปลีครับลูกยิงของโรนัลโดจับแตะแตะแตะแล้วใส่ลูกนี้อื้อหูสามเหลี่ยมบน สุดๆจริงๆครับลูกยิงอันดับหนึ่งของคริสเตียโน่ โรนัลโดครับอันนี้คือสิบลูกยิงของ ซี อาร์ เซเว่น ครับในสีเสื้อยูเวนตุส
อย่าลืม Subscribe กับคอมเมนต์หรืออยากชมคลิปอะไรต่อไปก็บอกกันมาได้เลยที่เม้นต์ด้านล่าง
ก่อนเธอจะเทฉันขอเยเธอหน่อย แล้วฉันจะปล่อยให้เธอไปกับเขา ก่อนเธอจะเทฉันขอเยเธอเบาๆ